คนจ่ายตังมาแล้วค่ะอยู่ข้างหลังค่ะ
เออ
แอ เดี๋ยว
เอาคนนี้เหรอ
อ่ะ
นี้จำเขาได้ไหมเขาคือใคร
ไม่รู้
เจ้าภาพปีหน้า
โอ้ my god
ใช่ไหม
Yeah.
เออ
เอ็น ดี from เมียนมา
Yeah, yeah,
อ๋อ
เอ
yeah.
อ
จริงเหรอ
เป็นไงละเมิงเจอ เอ็น ดี from เมียนมาแล้วค่ะพี่วัด
ไม่รู้เหรอว่าเราแอบคบกันอยู่อ่ะ
แม่
ได้เหรอ
ลูกอยู่ตรงนั้น
แล้วกูฟังไม่รู้เรื่องกูต้องแคร์ไหม ถึงเขาด่าเราก็ไม่รู้สึก
ตอนนี้ MadamPam รับบทหลักกิโล มามีรับบทเสา
เสาไฟฟ้า
เสาไฟฟ้าและอันนี้เสาสัญญาณโทรศัพท์ค่ะ เป็นไงดูรองเท้านางใส่สูงฉันเดินตีนเปล่า
เรียกว่าทีใครทีมันคนยังไม่ล้มอย่าเพิ่งข้ามโอเคไหม
โอ้โหอย่างอย่างแบบนี้หนูไม่ข้ามหรอกค่ะหนูเอาไม้ซ้ำเลยค่ะ
ไม่ได้เลยอย่าทำแม่หนู
มีมิสแกรนด์อยากเป็นลูกสาวได้ใครคะ
แม่หนูอยากเป็นลูกสาวแม่ แม่
จัดไปต้องท้าพิสูจน์ไปค่ะถ้าอยากเป็นลูกสาว MadamPam เหรอคะ เจอกัน รองเท้าตู้ปลาในตำนานสูงกี่นิ้วคะแม่
สิบ
สิบนิ้วถ้าจีจีใส่ได้ฉันจะรับเป็นลูกสาว
เพริยาค่ะแม่
เอาไม่ เอาใหม่มาถ้าอีแพรใส่ได้ฉันจะรับเป็นลูกสาว
ทำไมจะไม่ได้
อ่ะแม่ค้าบอกว่าถ้าใส่ได้มึงเอาไปฟรีเลยค่ะ MadamPam
จริงไหมครับ
ใช่ค่ะ
จริงหรือเปล่า
จริง
รอบที่แล้วฉันมาคนตามมาเต็มเลยแล้วก็ไม่มีไซส์มีแต่คนถามคลิปนั้นห้าล้านวิวแล้วนะพี่
ขอบคุณค่ะ
อ่า นี่จ้ะถ้าอยากจะเป็นนางงามหนูต้องใส่ให้ได้แบบนี้ จัดไปเลยค่ะตู้ปลาถ้าหนูใส่ได้แม่จะรับหนูเป็นลูกแต่ถ้าหนูใส่ไม่ได้หนูจะไม่ได้เป็นลูกแม่
ใส่ได้ค่ะแม่
แม่จะทำให้ดู
แม่ แม่ค่ะทำไมแม่ตัวใหญ่ขึ้น
แม่เป็นยักษ์ค่ะ นี่คือตำนาน MadamPam เหยียบหลอดไฟแตก
ไหนแม่ลองแม่ทำแบบนี้สิแม่ทำแบบนี้แล้วเลยแบบนี้สิ แบบเนี้ย เหมือน
เหมือนยักษ์เหมือนยักษ์
อ่านั่นแหละ
ขอส่วนบุญและ
อะไรขอส่วนบุญจ๊ะ
กูเนี่ยแหละ น้องแพรจะทำจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าไปค่ะ
ทำได้
มีคนดูพิมพ์มาบอกว่ารำคาญ
อุ๊ยตอนไหนคะ
เมื่อวานมีคนบอกว่า MadamPam ตัวใหญ่จัง ใหญ่ตรงไหน
ตอนนี้เนี่ยเป็นเปรตวัดสุทัศน์ค่ะ <laughs> ดูมามีจันเพนบอกกูว่าจะผอม วันนั้นกัดกูว่าเหมือนนางทันทุรัตน์ แต่ดูมามีกูนั่งกินใหญ่เลยหมีคะ
เนี่ย
ใส่รองเท้าเนี่ยจะไปวิ่งกับพี่ตูนเหรอคะ
วิ่งตามลูกสาวไงรู้ว่ามีคนมาขโมยลูกสาวเราเราก็เลยวิ่งตามเลยข้าวก็ไม่ได้กินเนี่ยรีบมากเลย
สรุปใครเป็นคนอยากออกคะใครอยากออกกล้องคะ
ดูสีหน้าแววตาสิคะ
อือหือกระปิ๊บปุบปิ๊บปุบปิ๊บปุบปิ๊บดูดูดูทางนู้น
ช่วยด้วย
เอาแล้วช่วยด้วยแล้วช่วยด้วยใส่อย่างเดียวไม่ได้ลองเดินค่ะซ้อมค่ะ
ฟูเทิร์นค่ะ
เอาเสื้อให้แหละเอาเสื้อให้ดิม
ให้ซูมตีนค่ะไม่ได้ให้ซูมหน้า
อ๋อ ครับครับ
รองเท้าสิบนิ้วเออเออโอเคกูรับเป็นลูกสาวแล้ว
เอาสิ
แบบนี้รัก MadamPam อยากให้ของขวัญปีใหม่ MadamPam ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่รองเท้าค่ะนี่ถังขยะ
เอาไว้ซัดหน้าผัวเวลาไม่ถูกใจไง
สรุปเอาไว้ตีผัวนะคะนั่นเลิศงั้นหนูรับค่ะ นางงามเดินสายตัวแม่
อืม
กับตัวลูกสรุปให้ฟรีจริงหรือเปล่าคะ
ใส่ได้ให้ฟรีเมื่อกี้ คุณแม่บอกแล้ว
แม่ค้าบอก
แม่ครับบอกพูดตอนไหนไม่ได้พูด อัลไซเมอร์แล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวย้อนคลิปดูได้เลย
ก็คลิปค่ะ อันนี้มิสแกรนด์สงขลาและอันนี้พีดีสงขลา และอันนี้กรรมการสงขลา
ใครสวย
ความสูงและความสวยเนี่ยมันวัดกันไม่ได้จริงๆโอ้ขย่ง
มามีทำอะไรคะ
เขาเรียกว่า
แล้วขย่งอีกนะคะ
ไม่สวยแต่พยายามไง
อ่าเอายอมแม่แล้วค่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
ดูท่าว่าคนที่ซื้อไม่ใช่ดิฉันแล้วค่ะ
ในที่สุด
แม่กูซื้อแล้วค่ะ
ไม่ใช่หนูด้วยอีกคน
จบข่าวค่ะ
ขึ้นเครื่องมาก็เพื่อสิ่งนี้แหละ
นะสรุปนางงามไม่ได้พีดีได้นะคะน้องแพรว่าไงลูก
ในมามีบอกว่าวันนี้จะมาซื้อของให้หนูไงคะ
จบข่าวค่ะ
อ่าเก่งไม่กลัวสวยไม่กลัวกูไวกว่าโอเค
เออสรุปคือสวยไม่กลัวกลัวเร็วค่ะ ร้านแรกอยู่กันมาประมาณชั่วโมงหนึ่งตอนนี้บ่ายสามแล้วกูยังไม่ได้ไปไหน
เป็นเพราะใคร
เป็นเพราะนี่ค่ะจะไปกันไหมคะมิสแกรนด์ค่ะมิสแกรนด์มิสแกรนด์มิสแกรนด์อะไรคะ
ต้องค่ะ
ก็ไปต่อสิคะ
ไปค่ะ
โอ้ยเอามาจับมือจับมือจับมือโอ้ยขอบคุณค่ะอย่าร้องสิคะค่ะ
ฝากเชียร์มิสแกรนด์สงขลาด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะแค่รองเท้ามันยังไม่พอ เดี๋ยวแม่ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
โอเค
ไม่ต้องทำแล้วให้น้องทำเลยนะ
<laughs>
กูจะได้มีซีนบ้าง
โอเค
เดี๋ยวแย่งซีนกูหมด MadamPam มิสแกรนด์
สงขลาสง
สงขลา
เออ
ทำได้ไหม
ทำได้ค่ะแม่
อ่ะเริ่มเลยค่ะ
รอเลย สวัสดีค่ะ Hello Hello I'm from Thailand
อัลโหล อ่า
I'm Periya Miss Grand สงขลา Please support me please please please
ฟรี Wi-Fi
โอ้ย
อ๋อ
ทำไมโอ้น้องร้อง
อ่ามาค่ะ
ไหนลูก
น้องกลัวกระเทยแล้วหนึ่งไปค่ะ
ไปค่ะไปค่ะ
ทำอย่างนี้ค่ะกลางสี่แยกต้องประกาศให้โลกมันรู้ว่าเราคือมิสแกรนด์สงขลา
มาค่ะ ได้ค่ะแม่แพริยามิสแกรนด์สงขลา
หันไปดูชาวบ้านเขาด้วย
ใครสนใจบ้าง
เยอะ
เยอะอยู่
ช่างแม่งมันไม่เข้าบนแอบถ่ายอยู่ ลูกสาวก่อนเข้ากองเนี่ยหนูจะ drop ไม่ได้เพราะบางทีเนี่ยช่างแต่งหน้าเนี่ยเขาไม่ติดขนตาปลอมให้นะ
จริงเหรอคะแม่
จริงตอนที่กูประกวดเนี่ยช่างแต่งหน้าเนี่ยพอแต่งหน้าเสร็จปุ๊บมันดึงขนตาปลอมออกแล้วบอกให้ใช้ต่อพรุ่งนี้
แม่แล้วแม่ทำไงล่ะ
ก็ต้องมีติดตัวไว้สิคะดูค่ะ
มาดามคะมามีมีความคิดว่าอยากจะสร้างความแปลกและแตกต่างให้กับลูกสาวอ่ะใช้ชุดนี้ได้ไหมคะ
ดีมากค่ะมามีหนูใส่แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ย
ได้นอนไหมคะ
ไม่ได้นอนเลยค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ทำไมคะแม่
พอดีว่าวันนั้นเนี่ยแว็กไม่ทันไปโกนขนขนทิ่มทะลุออกมานี่แหละค่ะปัญหาของ MadamPam ดังนั้นน้อง
ก็แพมสมชื่อ
<laughs> ดังนั้นน้องแพรจะมาเรียนแบบแม่ไม่ได้นะคะ
โอเคค่ะแม่แต่หนูอยากได้ชุดนี้ใส่เข้ากอง
เออ จัดเลยลูก <laughs> อันนี้หนูว่าสวยไหมลายเสือ
สวยค่ะเดี๋ยวหนูจะใส่เลกกิ้งแล้วใส่นี้ทับข้างนอก
อ่าคือดีแต่หนูนึกภาพตอนแม่หญิงลีใส่สิ เสืออิ่มมากเสืออิ่มมากแม่หญิงลีใส่ให้แม่ดูแม่แทบหัวใจวายแม่ไม่กล้าใส่เลยค่ะ
แม่อย่าว่าพยาบาลสาว
พยาบาลสาวท่านหนึ่ง MadamPam ใส่อย่างนี้ค่ะแต่ขนทิ่มออกมาข้างนอก
แพมพอมแพมค่ะแพมที่
แพมแพมแพมแพ
ย่อมาจากพอมแพม
ม <laughs> การที่เราเป็นนางงามเนี่ยเราต้องเตรียมพร้อมแล้วเราก็ต้อง save ตัวเองเราต้องมีติดตัวไว้หนูซื้อแล้วยัง
หนูต้องใช้ด้วยเหรอคะ
ต้องใช้ด้วยเหรอคะก็เรื่องของมึงแล้วกันค่ะ ไม่ก็อันนี้ใส่ชุดเปิดลงเปิดหลังแบบว่า save ตัวเองก้มก้มเงยเงยอะไรอย่างนี้ไงเออ
อ่าปกติหนูไม่ใส่อะไรเลย
ไม่ใส่อะไรเลยเออแซบของจริงนี่ค่ะของ MadamPam ต้องใส่อย่างนี้ค่ะ
อู้
ครับดีด็อกเท่านั้นยี่สิบคู่
จริงไหมคะ
จริงค่ะ
โอ้
ตกใจเหรอ
ตกใจอยู่ค่ะ
เนี่ยหนูก็ต้อง
แม่ไม่ซักเลยเหรอแม่ใส่แล้วทิ้งเหรอ
ใช่ค่ะใส่แล้วทิ้งค่ะใส่สองครั้งสามครั้งแล้วก็ทิ้งเลยง่ายดี
จริง งงมาก
ครั้งละสองสามเดือน
มึงก็ สองสามเดือนนั่นนะคะ
ปีดเซนเซอร์
ในฐานะที่หนู
ค่ะ
ชนะใบมิ้นมาแล้ว
วู
แล้วถ้าหนูเหลือสองคนสุดท้ายกับยายใบมิ้นแอนนาฟังนะหนูก็จะพู่ดอะไรกับใบมิ้น
แม ใบมิ้น พี่เคยชนะใบมิ้นมาแล้วนะครั้งเนี้ยพี่ก็ขอชนะอีกนะ
ซูมาที่ใบมิ้น พี่คะแต่หนูก็เป็นตัวเต็งนะคะถึงพี่จะชนะแต่หนูก็มายืนในจุดเดียวกับพี่นะคะ
แล้วเราจะได้เห็นดีกัน
เชิดขึ้นบันไดยังไงให้สวยที่สุด
ยังไงคะ
ก็ขึ้นไปเลยสิคะโพสท่าสวยๆเอาให้ค่าแม่ได้อะค่ะ มิสแกรนด์
สงขลา
มาแล้วการเข้ากองประกวดอย่างไรให้ขลัง
ยังไงคะ
นู่นเลยค่ะซื้อไปเลยค่ะเจ็ดสีเจ็ดศอกค่ะ
โอ้โห
เอาไปพันรอบ <laughs> เอาไปพันรอบอะไรนะ
รอบตัว
เออเอาไปพันรอบตัวเหมือนกับเราเป็นแบบว่าศาลพระภูมิอะไรอย่างนี้
แม่หนูไม่ใช่ต้นโพนะ
ขายสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่เราก็อ้อเจ้าที่เจ้าทางไหว้ไว้ก่อนถ้าหน้าเราเนี่ยสวยสู้เขาไม่ได้ก็ต้องสวยห้าสิบดวงห้าสิบ
ค่ะ
เธอบอกว่าน้องสวยสู้คนอื่นไม่ได้เหรอตบปากเดี๋ยวนี้
ว้ายแม่พูดอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะคะแม่ใครสวยกับกันคะ
กูมีผัว
คุณผู้ชม
<laughs>
จบ จบ
กลับบ้านเลย
จบค่ะ หนูชอบสีอะไรลูกสีอะไรหมานมงคะ
ค่ะ สีแดงเหลืองเขียวค่ะ
แดงเหลืองเขียว เจเจมีชุดไหนที่ว่ามีสีเหลืองสีเขียวสีแดงในตัวเดียวกันไหมคะ
เฮ้ยมัน มันไฟแดงนะ
อ๋อไม่มีนะคะต้องใส่สามตัวซ้อนกันค่ะจบรู้เรื่องความจริงโป๊ะแตกแล้วมามีจันเพนซื้อร้านเดียวกับกูค่ะ จบข่าวค่ะ
เจ้มาออกสื่อด้วยกันแล้ว
ต่อละคะ
อ๋อเจ๊เขาออกหลายรอบแล้วค่ะแม่ไม่เคยดูหนูเลยใช่ไหมคะ
ต่อละคะ จริงเหรอคะ
เออ
ขออย่างละหนึ่งค่ะแม่
อ่าขออย่างละหนึ่งแม่จันเพนอนุมัติไหมคะหนีไปแล้วค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะอนุมัติค่ะ
แม่หนีแล้วค่ะ
ว้า
อนุมัติเดี๋ยวขายบ้านขายรถมาทุ่มทุนสร้างลูกสาวเลย
อนุมัติ เออรถธรรมดาไม่ได้นะรถสิบล้อเออ
เอ ออย่างละหนึ่งหนึ่งละ
อย่างละหนึ่งไปเลย
หนึ่งละเจ็ดสี
อ่าผอมไปก็ใช่เรื่องมีแต่ไซส์นี่ แต่ไซส์กูไม่มีเจเจก็อดได้ตังไปนะคะจบค่ะไปดูต้มหูค่ะเดี๋ยว
เอาเหมือนเลย
แฮชแท็ก
แม่
กาสลองสองปีบ
อย่าบอกนะคะว่าก็มาซื้อที่นี่เหมือนกัน
ก็ที่นี่เนี่ยแหละค่ะก็เลยพาหนูมาซื้อไงคะอ่าเลือกค่ะคนจ่ายตังมาแล้วค่ะอยู่ข้างหลังค่ะ
เออ
เออ
ให้เอาแบบนู้น
เดี๋ยว
เอาคนนี้เหรอคะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
นี้จำเขาได้ไหมเขาคือใคร
ไม่รู้
เจ้าภาพปีหน้า
โอ้ my god
ใช่ไหม
Yeah.
เออ
เอ็นดี
จริงเหรอ
from Myanmar
Yeah, yeah,
โอ้
yeah.
เออ
จริงเหรอ
เป็นไงละเมิงเจอ เอ็น ดี from เมียนมาแล้วค่ะพี่วัด
อ่า
นะ
Hi
Welcome to Thailand ค่ะคุณ
Yeah, yeah, yeah. Welcome to Myanmar.
เอ
Next, yeah, yeah.
อโอเคโอเค
Maybe in October. Yeah.
เอ
I will go to
อ
Yeah, yeah, yeah.
beauty pageant competition
Yeah,
to Myanmar.
yeah.
พูดอะไรวะ
Yeah.
From Myanmar for the year.
นั่นแม่มิสแกรนด์เมียนมาเขาเริ่มแล้วแล้วแม่ล่ะซื้อเท่าไหร่อันเล็กเท่าหอยมด มีแบบ a little bit
Yeah, yeah, yeah.
อ่าต้อง big size เท่านั้น เออ
I know, I know. I was she pay for me all for all discount, maybe
เออ เออ
อ่ะ
uh fifty percent or seventy percent.
อ่า ดังนั้นจะมาเป็นพีดีเหมือนกันไม่ได้นะหม่ามี
ไม่รู้เหรอว่าเราแอบคบกันอยู่อ่ะ
แม่
ได้เหรอ
ลูกอยู่ตรงนั้นหม่ามี
เราแอบนัดกัน
แม่เกรงใจคนที่นั่งดูด้วย
แล้วกูฟังไม่รู้เรื่องกูต้องแคร์ไหม เราอะฟังเขาไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นถึงเขาด่าเราก็ไม่รู้สึก
โอ้โหเพราะคนหน้าด้านกว่า MadamPam แล้วหนึ่งอ๋อไม่ ขอโทษค่ะมา หนูไม่ได้ว่าหมามีหนูว่าลูกน้องหมามีค่ะ
ค่าจ้างวันนี้ไม่ต้องเอา
มีค่ะหนูจะคิดตังค์เพิ่มอยู่ค่ะใช้หนูคุ้มมากเลยค่ะ
หนูหนูจะเอาไปใส่กับชุดไหนคะ
ไปใส่ MadamPam โบท็อกตายเลยค่ะ
แม่เรียกตัวเองว่าหนู
หนูค่ะ ใส่ยังไงคะใส่กับชุดยังไงอ๋อเรื่องของหมามีเลยค่ะเรื่องของหนูเลยค่ะโอเคนะคะ
โอ้ยพอเจอผู้ชายหล่อปุ๊บหนูเลย
หนู ค่ะ
รู้มีความรู้สึกว่าตัวเองอะเล็ก
ชุ่มชื่น
ไง
น่ะยังให้ต่ออีกอ่ะเมืองพีดีสาวสงขลาเลือกแต่ของตัวเองค่ะไม่เลือกให้ลูกสาวเลยนะคะอ่ะ
ไหมคะ ลูกสาวหูยังว่างอยู่เลยนะคะตอนเนี้ย
หูยังว่างอยู่นะคะมามีเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเลือกกันต่อ
มามีเลือกอันนี้ให้ไง
ฮะ
โอ้โห
ดอกอะไรคะดูก่อน
ดอก
ใครคะมามี
ให้MadamPam แล้วล่ะค่ะดูท่านะคะฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะน้องแพรนะคะมิสแกรนด์สงขลา
ธรรมดา
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายฝากด้วยนะคะไม่แกส่งขานะคะทุกคน